บุรีรัมย์ การรถไฟภูมิใจไทย ยูไนเต็ด บีจี ปทุมยูไนเต็ด แบงคอก ยูไนเต็ด ค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีแต่แบงคอก ยูไนเต็ดนี่แหละ กู้หน้าลีกไทยได้สมศักดิ์ศรีโคตรๆ แม่งกูดู เก้าสิบ นาที บวกทดเจ็บ แม่งวิ่งสู้ฟัด ดีกว่าไอ้สองทีมแรกที่ผมกล่าวมาอีก สองทีมแรกนี่แม่งเดินเล่นเลย ช่วงฟีฟ่าเดย์ไอ้สองทีมแรกอ่ะ มึงพักเบรกไปไม่ใช่หรอครับ มึงพักเบรกไม่ใช่หรอครับ มึงพักเบรกไม่ใช่หรอ ทีมที่อยู่แถวปทุมธานีอ่ะ ได้โค้ชระดับขั้นเทพเลยไม่ใช่หรอ โค้ช YouTube อ่ะ เจอทีมเก่าของชนาธิป ก็พักเบรกทีมชาติไปไม่ใช่หรอครับ ไม่ได้ไปร่วมทุกข์ร่วมสุข ไปแพ้จอร์เจีย ศูนย์แปด และไปเสมอเอสโตเนีย หนึ่งหนึ่ง สโมสรไทยกับสโมสรญี่ปุ่นโคตรต่างเลย ตอนอุ่นเครื่องทีมชาติก็ไม่ต้องสืบนะครับว่าจะโดนกี่ลูก ไอทีมที่อยู่บุรีรัมย์เนี่ยหนักเลย บอกว่ารักชาติ รักชาติกับไม่ปล่อยตัวนี่มันคนละประเด็นนะครับลุงห้อย อันนี้ก็ขอเหยียดกันตรงๆ สรุปแล้วพักเบรกฟีฟ่าเดย์เพื่อมาแพ้ ศูนย์ประตูต่อสอง และแพ้ สองประตูต่อสี่ ตามลำดับ แบงคอกยูไนเต็ดกู้หน้าได้สุดๆ เล่นฟุตบอลได้ประทับใจและวิ่งสู้ฟัดมากๆ คอมเมนต์นี่ก็โคตรสมานฉันท์นะครับ พักเบรกฟีฟ่าเดย์จนล้าเลย <laughs> คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ขอแสดงความยินดีกับชัยชนะของแบงคอกยูไนเต็ดด้วยนะครับ คุณมีโอกาสเข้ารอบสูง Sport Rider by หน้ากากคนดี